สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็แนะนำ Nissan Sunny Neo นะคะ รถยนต์ปี 01 เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 49,500 บาทนะคะทุกท่าน เครื่องดีใช้ระบบน้ำมันนะคะ แอร์เย็นช่วงล่างแน่น เกียร์ออโต้ มีแอร์แบ็ก มี ABS นะคะ พิกัดดูรถได้ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ 49,500 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เลยนะคะ ไม่มีราคาตัดไม่มีราคาพ่อค้านะคะทุกท่าน มีแต่ราคาซื้อสดซื้อจริงนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ คอนโซลหน้าตัดลายไม้ตามในรูปนะคะ ห้องเครื่องค่ะทุกท่าน Nissan Neo นะคะ ภาษีพรบปี 64 ท่านใดสนใจติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงเลยนะคะทุกท่าน ไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ ถ้าถูกใจเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ